สวัสดีครับเพื่อนๆชาว dvreview.net ทุกคนครับ วันนี้เดือนกุมภาแล้วนะครับ วันพรุ่งนี้ที่ผมกำลัง record อยู่เนี่ยก็พรุ่งนี้ก็ตรุษจีนวันที่2กุมภาพันธ์2554นะครับผม วันนี้ได้มีโอกาสมา ทำบทความ นะครับวันนี้เนี่ยก็เพราะว่ามีเพื่อนๆสมาชิก อยู่ท่านหนึ่งนะครับนะฮะ ได้ตั้งหัวข้อกระทู้ว่าไฟล์ .mts ใช้โปรแกรมอะไรแปลงดี นะครับใช้โปรแกรมอะไรแปลงนะครับ ถ้า ในกรณีที่คุณจร1980 ถามไว้เนี่ยว่า MTS แปลงไงเนี่ยก็เราอาจจะมีใช้ซอฟต์แวร์ ในการที่แปลงจาก format MTS ไปเป็น DVD เลยหรือ format ต่างๆเลยนะครับแต่ผมจะบอกก่อนว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยในซอฟต์แวร์ตัดต่อต่างๆที่อยู่ในท้องตลาดที่เราใช้กันไม่ว่าจะเป็นPremiere Vegas หรือ EDS หรือ ตัว Final Cut Pro เองนะครับหรืออื่นๆนะครับส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นเวอร์ชั่นใหม่ๆเนี่ยสามารถจะแปลง จากในตัวซอฟต์แวร์ตัดต่อได้เลยจะเป็น DVD ก็ได้นะครับหรือจะเป็น format อื่นก็ได้เลยนะครับจะ Export จากไทม์ไลน์แต่ถ้าคุณจอ1980เนี่ยมีไฟล์ตัวไฟล์อยู่ไฟล์หนึ่ง นะครับที่อยากจะแปลงหรือไฟล์อื่นที่แปลงอยู่แล้วโดยที่ไม่ต้องผ่านซอฟต์แวร์ตัดต่อเนี่ย วันนี้ผมก็เลยจะ มาแนะนำซอฟต์แวร์ตัวหนึ่ง นะครับที่สามารถจะตอบโจทย์คุณจรได้นะครับแล้วก็ความจริงเนี่ยในซอฟต์แวร์ ไอแปลงเนี่ยมีเยอะมากนะครับนะขนาดนี้ตอนนี้มีเยอะมากๆแล้วก็แบบที่มีคุณภาพเนี่ยเยอะมากไม่เหมือนสมัยก่อน นะครับจะน้อยหน่อยแต่เดี๋ยวนี้เยอะมากนะครับ แต่เมื่อกี้ขออนุญาตท้าความอีกนิดนึงเมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่าซอฟต์แวร์ ตัดต่อ ที่ ในตัวมันเนี่ยสามารถก็จะแปลงได้อยู่แล้วนะครับก็ อย่างเช่น Premiere ละกัน นะครับเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนิดนึงนะครับเหมือนณตอนนี้เนี่ยเป็น Premiere ของผมเองก็ผมใช้ CS5 อยู่นะครับหรือถ้าเพื่อนๆบางคนใช้ Vegas ก็ Vegas 10 อะไรเงี้ยหรือ EDS หรือ ตัวอื่นที่เป็นเวอร์ชันใหม่เนี่ยมันจะรองรับ format MTS นะครับส่วนใหญ่จะรองรับเลยนะครับเราสามารถจะ add ไฟล์เข้ามาได้เลยนะครับหรือถ้าบางคนบอกว่าไม่ได้ก็ต้องไปแปลงก่อนจะเป็นแปลงมาเป็น AVI เพื่อได้คุณภาพไม่ให้ลดทอนเพื่อมันจะมาตัดอีกก็ได้นะครับในตรงนี้แต่ในตรงนี้ผมไม่ขอกล่าวถึงก่อนนะครับแต่ผมขอ อนุญาต ในตรงนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกว่าในตัวมันเนี่ยมัน Premiere CS5 เนี่ยก็มันจะมี Adobe เนี่ยก็จะทำตัวซอฟต์แวร์ encode ของเขาออกมาเองนะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเราก็ต้อง มาที่ไฟล์ใช่ไหมฮะเราจะ export มาเป็นไฟล์ต่างๆนะครับ มาที่ Media ใช่ไหมฮะใช่ไหมฮะมาที่ Media แล้วเราก็สามารถจะ export ไฟล์ไปเป็น format ต่างๆ ได้หลากหลายเลยนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ ในตัวเวอร์ชันใหม่ๆของทุกซอฟต์แวร์จะมีรองรับให้นะครับ หรือถ้าในตัว Premiere เองเนี่ย ถ้าเราอยากทำเป็น DVD คือเป็นแผ่น DVD เลย หรือเป็นไฟล์ format ที่เป็น .vob ที่เป็นไฟล์ภาพยนตร์เลยเนี่ย เราก็สามารถจะ มันจะมีเขาเรียกว่า Dynamic Link นะครับ ที่ทาง Adobe ถ้าเป็นเวอร์ชันใหม่เนี่ยมันจะมีมาให้นะครับ ซึ่งมันจะส่ง ไทม์ไลน์ของเราไปเลยนะครับไทม์ไลน์ที่เราตัดเนี่ยไปยังตัว encode ได้เลยนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยเหมือนอย่างที่เห็นคือ Encore นะครับ ชื่อว่าโปรแกรม Encore Adobe Encore เนี่ยมันจะส่ง Adobe Encore เนี่ยมันจะทำงานลักษณะของการ convert ไฟล์ไปเป็น format ต่างๆ แล้วก็สามารถจะทำเมนู DVD ได้นะครับ สมมุตินะขณะนี้ผมตัดต่อเสร็จแล้วนะครับ ผมตัดต่อเสร็จแล้ว แล้วก็ผมก็ ส่ง Dynamic Link ไปยัง โปรแกรม Encore นะครับ ซึ่งมันจะลิงก์กันเองโดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ ผมสมมุติให้ผมเปิดออกมาปุ๊บนะครับ มันจะส่งมาทั้งไทม์ไลน์เลยนะทีนี้ผมเปิดโปรแกรมขึ้นมาเฉยๆเป็นสาธิตให้ดูก่อนนะครับ คราวหลังเดี๋ยวผมค่อยอธิบายละเอียดนะครับ แต่ผมใช้ดูตรงนี้ว่าเนี่ยนะครับ ตรง build เนี่ยเราจะเห็นแล้วว่ามันจะมีให้เลือก เราจะทำเป็นแผ่น DVD Blu-ray Flash นะครับ เราสามารถจะเลือกได้ แล้วแถม พอ add ไฟล์เข้ามาแล้วเนี่ยมันจะบอกขนาดเลยว่าถ้าอยู่ในแผ่น DVD เนี่ย มันจะกินเนื้อที่เท่าไหร่ เหลือเนื้อที่เท่าไหร่ เห็นไหมฮะ ตรงนี้ครับ เห็นไหมฮะ จะกินเนื้อที่ DVD ไปเท่าไหร่ ปกติ DVD ปกติแผ่นหนึ่งก็จะเป็น 4.7 กิกใช่ไหมฮะ ก็จะเหลือเนื้อที่เท่าไหร่อย่างเงี้ยมันจะบอกไว้หมดเลยนะครับ เราสามารถจะแปลงเป็นแผ่น DVD ได้เลย แล้วก็ตัวซอฟต์แวร์เองสามารถจะสั่ง write ในตัวได้เลย โดยเราไม่ต้องส่งผ่านไปหลายซอฟต์แวร์ นะครับ ให้วุ่นวายหลายทอดอย่างเงี้ยนะฮะ โอเค วันณตอนนี้ผมขอเกริ่นไว้ประมาณนี้ให้ทราบว่าในตัวซอฟต์แวร์เนี่ยมันสามารถจะ encode ออกมาเป็น format ตามที่เราต้องการได้ ปัจจุบันเนี่ยเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเนี่ยค่อนข้างจะหลากหลายได้หลากหลายมาก นะครับก็แล้วก็ซอฟต์แวร์ตัวอื่นด้วยไม่ใช่ Premiere อย่างเดียวนะครับ เพื่อนๆที่ใช้ซอฟต์แวร์ตัวอื่นก็ลองกลับ ไปดูว่าซอฟต์แวร์ของตัวเองนั้น สามารถจะทำได้ที่ผมว่าหรือเปล่า แต่จากที่ผมเช็คมาเนี่ยผม ก็ใช้ได้ทุกตัวนะครับ ใช้ได้ทุกตัวนะครับ คราวนี้เนี่ยมาดูพระเอกของเราวันนี้นะครับ มันคืออะไรนะครับ เดี๋ยวนะฮะ โอเค นะครับ โปรแกรม ที่จะ encode นะครับ โปรแกรมที่ จะ encode เพื่อตอบโจทย์ปัญหาของคุณจร1980นะครับก็คือ MTS แปลงเป็น DVD นะครับแล้วก็ แปลงยังไงให้ได้คุณภาพนะครับ ก็เรามาดูที่ซอฟต์แวร์ converter ตัวนี้ ตัวหนึ่งนะครับที่อีกเป็นพันๆตัวเลยแต่ตัวนี้ผมก็ขอแนะนำนะครับเพราะ รองรับ format หลากหลายแล้วก็สามารถจะ Export ไปยัง format อื่นๆได้เยอะแยะมากเลยนะครับแล้วก็หน้าตาการใช้งานก็ใช้งานได้หลากหลายเช่นกันใช้งานง่ายนะครับ เรามาดูกันก่อนนะครับ โปรแกรมมันเนี่ยชื่อ ถ้าผมขออนุญาตนะครับผมไม่แน่ใจว่ามันผมจะอ่านผิดหรือเปล่านะครับ มันก็จะเป็นMovavi Video Converter ถ้าผมอ่านไม่ผิดนะครับหรือจะอ่านเป็นอีกชื่อหนึ่งก็Movavi ก็ได้นะครับลองดูใครอ่านยังไงก็แล้วแต่แต่ว่าขอให้หาซอฟต์แวร์ตัวนี้นะครับ หาจากไหนก็ลอง หาโหลดดูในถาม Google แล้วกันนะครับตรงนี้นะครับลองดูนะครับหรือใคร อยากจะต้องการยังไงก็มาหลังไมค์แล้วกันนะครับผม ครับขั้นตอนแรกก็เราก็มา add ไฟล์กันก่อนนะครับส่วนในส่วนของการ add ไฟล์ก็คือนี่จะ มีหัวข้อให้เราเห็นด้านบนเห็นไหมฮะด้านบนตรงนี้นะครับ ในหัวข้อไฟล์ก็คือเราสามารถจะ add ไฟล์ที่เราต้องการ ได้หลากหลายนะครับในที่นี้ นะครับ ผมขออนุญาต add ไฟล์จาก กล้อง DSLR นะครับ 60D ซึ่งจะเป็นนามสกุล MOV แต่ถ้า คุณจรบอกว่าของคุณจรเป็น .mts นะครับซึ่งส่วนใหญ่ .mts เนี่ยจะได้มาจากกล้องที่บันทึกแบบ AVC HD อย่างเช่นกล้องของ Panasonic หรือกล้อง Sony NX5 เป็นต้นนะครับ ลองดูนะครับ format มันรองรับยังไงนะครับลองดูเนี่ยครับ มันจะมีแจ้งอยู่เลยนะครับว่าเนี่ย MTH เห็นไหมฮะ ก็จะเป็น format ที่คุณจรต้องการที่จะ add เข้ามานะครับตรงนี้นะฮะหรือจะเป็น format อื่นๆนะครับก็ได้เยอะแยะมากเลยหลากหลายครอบคลุมที่ในปัจจุบัน MKV ยังมีเลยนะครับ MKV ยังมีเลยนะครับเมื่อเรา add นะครับผมเลือกมา1ไฟล์นะครับ ผมเลือกมา1ไฟล์ เดี๋ยวนะฮะ อันนี้นะครับ โอเคเลือกมา1ไฟล์แล้วนะฮะมันก็จะแจ้ง ขนาดของไซส์นะครับ เรียบร้อยนะครับ quality ความละเอียดที่มันก็จะแจ้งว่า ดีความละเอียดสูงอย่างนี้นะครับ เมื่อเราคลิกเข้าไปเนี่ยขวามือก็จะเป็นหน้าจอ preview เราสามารถจะ test เช็ค preview play ดูก่อนได้นะครับ นะฮะ Play ดูก่อนได้ดูคลิปของเราก่อนได้เห็นไหมฮะเราจะ play ก่อนได้นะครับ หรือ อีกในกรณีหนึ่งถ้าไฟล์ที่เรา add เข้ามาสมมุติว่า ไฟล์นี้ นะครับ สมมติไฟล์นี้นะฮะพอ add เข้ามาแล้วก็เหมือนสักครู่นะครับอันนี้มันก็จะแจ้งขนาดเห็นไหมฮะพอคลิกเข้าไปแล้วก็จะมี preview ด้านข้าง นะครับผม อีกการใช้งานอย่างหนึ่งนะครับในหน้าจอ preview ด้านล่างก็จะคล้ายโปรแกรมตัดต่อนะครับมันจะมี mark in mark out mark out นะครับสมมุติว่า ในส่วนของคลิปวิดีโออันนี้นะครับ
น้องมุกเดี๋ยวก่อนเจ้าสาวถ่ายก่อนเจ้าสาวถ่ายก่อน
แป๊บนึง หนึ่งสองจากนั้นกลับมา
ผม อยากจะเริ่มให้ encode ตั้งแต่ วินาทีที่ 2.674 นะครับเราก็แค่ mark in เข้ามาหรือจะเลื่อนเนี่ยนะครับตัว mark in เข้ามาได้ นะครับ แล้วก็ให้สิ้นสุดที่ วินาทีที่ 8 อย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยมันก็จะเป็นการ mark in mark out คล้ายๆโปรแกรมซอฟต์แวร์ที่เราใช้กันอยู่เนี่ยแหละฮะ นะครับ เรา mark in mark out ได้นะครับเราก็จะได้ในส่วนนี้เราก็จะ encode เฉพาะในส่วนนี้ออกไป นะครับผม ผมขออนุญาตสมมติผมเดี๋ยวผมขออนุญาตลบคลิปนี้ออกไปนะครับ หรือ นะครับเรา add ไฟล์เข้ามาแล้วเห็นอีกเครื่องมือหนึ่งไหมฮะ add DVD นะครับ add DVD เนี่ยก็คือเราสามารถจะ add นะครับผมลองคลิกเลือกนะครับ เราสามารถจะ add ในที่เป็นไฟล์ DVD ได้เลยนะครับอาทิเช่น ผมจะ add ไฟล์ ที่เป็น DVD ไปแล้วสมมุติ ตัวนี้สมมุติ นี้นะครับ ขออนุญาตตรงไหนเอ่ย อยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับไฟล์ที่เป็น DVD ไปแล้วนะครับผมก็สามารถจะ add เข้าไปเลยแล้วกดโอเคเข้าไป ใช่ไหมฮะ มันก็จะทำการ add เข้าไปซึ่งมันก็จะบอกขนาดของไฟล์วิดีโอที่เรา add เข้ามาด้วยนะครับเราสามารถจะเช็ค ดูได้นะครับ preview ดูก่อนได้นะฮะ view เช็คดูก่อน อย่างเงี้ยนะครับเช็คดูได้แล้วก็ preview นะฮะเช็คได้ นะครับแต่ในที่นี้เอา ให้เหลือไฟล์เดียวลบออกก่อนนะครับจะได้แปลงง่ายๆสาธิตได้เร็วๆนะครับ โอเคเมื่อเราได้แล้วนะครับคุณจรได้ add หรือเพื่อนๆได้ add ไฟล์ที่ต้องการไปแล้วไม่ว่าจะเป็นนามสกุลอะไรนะครับก็จะรองรับค่อนข้างจะเยอะเราก็มาดู ไฟล์ format ที่เราจะ export ออกไป คุณจรบอกว่าจะ export เป็น DVD ใช่ไหมฮะ เดี๋ยวก่อนจะไป DVD ผมให้ดูตรงนี้นิดนึงด้านล่างใช่ไหมฮะ ตรงส่วนนี้ที่เป็นตัวให้เลือก export นะครับ device เรา ไอตรงส่วนของคำสั่งนี้มันจะเป็น export ไปยังอุปกรณ์รอบๆข้างเราต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือเครื่อง PlayStation Xbox ต่างๆเนี่ยเลือก format ได้เยอะมากนะครับ ในตรงนี้นะครับสำหรับอุปกรณ์รอบกายเรานะครับ ในตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้สามารถ Export ไปได้หลากหลายนะครับ เราก็เลือก ให้เหมาะสมตามที่ต้องการนะครับ แต่ในที่นี้เราจะเลือกเป็น format วิดีโอนะครับ เราก็มาเลือกตรงหัวข้อ format นะครับ ให้คลิกที่ format ในตรงนี้นะครับ แล้วเราก็มาเลือกนะครับ เห็นไหมฮะ มันจะมี format ต่างๆ ที่จะสามารถจะ Export ไปได้เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นภาพทั้งเสียงต่างๆ เห็นไหมฮะ เป็น DVD HD วิดีโอหรือเป็น Flash วิดีโอหรือจะเป็น AVI MPEG 4 M2 M2T ก็ได้นะครับ หรือMP3 อะไรที่เป็นไฟล์เสียงได้หมดเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ตอนนี้เราเลือกถ้าเลือกเป็นจะเลือกเป็น DVD ก็เลือก DVD วิดีโอนะครับ พอเลือกแล้วเนี่ยก็ตรงนี้มันจะโชว์ว่า ในหัวข้อไอ้ convert to เนี่ยก็จะเลือกเป็น DVD วิดีโอนะครับ ส่วน สำหรับบ้านเรานะครับ มาเซตตรงนี้ลองคลิกนะครับ ตรงนี้นะครับ บ้านเราเนี่ยเป็นระบบ PAL นะครับ เป็นระบบ PAL ใช่ไหมฮะ เราก็ลองเลือก DVD PAL นะครับ เพื่อไม่ได้มีปัญหาในการ preview จอโทรทัศน์ที่เป็นรุ่นเก่านะครับ เพราะว่ารุ่นใหม่เนี่ยจะรองรับทั้ง NTSC และ PAL แล้วก็ขนาดก็มันก็จะปรับเองอัตโนมัตินะครับ แล้วจะเห็นตรงนี้ไหมฮะ ถ้า DVD PAL ก็จะมีให้เลือกระดับ 3 ระดับด้วยกัน นะครับ 3 ระดับคือ High Medium Low Quality นะครับ ถ้าอยากให้ละเอียดสูงสุดก็เลือกไปที่ High Quality นะครับ High Quality ถ้าอยากรู้ว่า High Quality มันมีค่าการ setting ของมันยังไง เราไปที่Advanced Setting นะครับ คลิกลงไปนะครับ ซึ่งมันก็จะแจ้งอยู่แล้วว่าdisk type ของเราเป็นระบบ PAL นะครับ แล้วเป็น High นะครับ แล้วก็ พวก bitrate ต่างๆเนี่ยก็มันจะเซตให้อัตโนมัติว่าให้อยู่ bitrate ที่เหมาะสมแบบสูงๆนะครับ ซึ่งดูค่าตรงนี้ก็สูงจริงๆนะครับ ในตรงนี้นะฮะ ส่วนไอ้ aspect ไอในส่วนให้เรา set up ตรงนี้เนี่ย ผมแนะนำถ้าเป็น DVD ถ้าเพื่อรองรับเครื่องจอรุ่นเก่าด้วยให้เลือกเป็น 4 ต่อ 3 นะครับให้เลือกเป็น 4 ต่อ 3 นะครับผม แล้วตรงนี้ดิสก็เป็น 4.7 กิก แต่ถ้ามันควรจะเป็น double layer ก็เรียก 8.5 กิกนะครับ เพื่อให้เหมาะสมกับดิสนะครับ เพื่อให้มันปรับขนาดให้เหมาะสมกับดิสนะครับ แล้วก็เลือกโอเคไป นะครับ เลือกโอเคไป นะครับ ในตรงนี้เดี๋ยวเลือกเป็น High ก่อนนะครับ ในส่วนของ ต่อมานะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ก็มาดูด้านขวามือถัดมาคือ save to save to ก็คือเราเลือกที่เก็บ โฟลเดอร์ที่เราจะเก็บไฟล์ตัวนี้นะครับ ในที่นี้ผมขอเลือกเป็น ใน เนี่ยนะครับ ในส่วนของ ทดสอบนะครับ ผมเลือกในโฟลเดอร์ทดสอบมันก็จะมาบอกชื่อว่าเราเก็บไว้ในไดนี้นะครับไดนี้แล้วก็ ผมจะเลือกทับเพราะว่าผมเคยลองทดสอบแปลงไฟล์นี้ลงไปแล้วนะครับ เลือกไฟล์ทับ เนี่ยครับ overwrite นะครับต่อมานะครับด้านขวามือนะครับถัดมาเราเลือกที่เก็บแล้วถัดมาก็มาขวามือนะครับเลือกเป็นไฟล์ convert นี่ก็คือเราจะเริ่มแปลงแล้วนะครับเราจะเริ่มแปลงขั้นตอนการแปลงแล้วก็คลิกลงไปเลยนะครับแปลง นะครับพอคลิกแปลงแล้วเนี่ยมันจะขึ้นเป็น ลักษณะแถบ แจ้งว่าตอนนี้กำลัง convert นะครับพร้อม preview ให้ดูด้วยตรงหน้าจอนะครับดีมากนะครับโปรแกรมนี้บางตัวก็ไม่ได้ preview ให้ดูนะครับ แปลงเสร็จแล้วนะฮะมันก็จะขึ้นเสียงเตือนแล้วก็มันก็จะมันตรงนี้ convert ก็จะเป็นตัวจาง ใช่ไหมฮะถ้าเรายังไม่แปลงมันก็จะเป็นแถบสี นะครับผมเราก็มาดูกันนะครับว่าไฟล์ที่แปลงเป็นยังไงนะครับ เรามาดูกัน โอเค โอเคครับ ครับเรามาดูไฟล์ที่ แปลงออกมาแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับพอเปิด มานะครับก็จะสาธิตให้ดูนะครับ
หนึ่งสองจากนั้นกลับมา
ครับ นะฮะ มันก็จะเป็น ไฟล์ตามที่เราได้ตั้งไว้เมื่อสักครู่นี้เห็นไหมฮะ ผมลองให้ดูนะครับมันจะเริ่มตั้งแต่นาทีนี้เห็นไหมฮะจนจบ ที่วินาทีที่ 8.483 นะครับ เริ่มจากเห็นไหมฮะผู้หญิงคนนี้หัน กำลังหันมานะครับนะฮะนี่ที่เรา encode ออกมาก็จะเริ่มที่ตรงนั้น
หนึ่งสองจากนั้นกลับมา
เริ่มที่ตรงนั้นเหมือนกัน ครับผม นะฮะเพียงแค่นี้ก็ได้แล้วครับ ไฟล์ ที่ตามที่คุณจรได้ตั้งคำถามไว้นะครับในส่วนที่ต่อไปนะครับก็เราก็จะเอาไฟล์นี้ไปแปลงเป็น .vob เพื่อจะให้เครื่องเล่น DVD สามารถจะอ่านเจอได้นะครับ ยังไงก็เอาไปแปลงได้แต่อย่างที่ผมบอกนะครับความจริงในซอฟต์แวร์ตัดต่อเนี่ยมันสามารถจะ encode export ออกไปเป็นนามสกุล VOB ได้เลยด้วยซ้ำไปนะครับก็จะสะดวกกว่าแต่ถ้าคุณจรจำเป็นนะครับตัวนี้ก็ได้นะครับหรือจะคุณจรจะหรือเพื่อนๆจะ export ออกเป็น AVI นะครับแล้วไปใช้ ProCoder นะครับไปใช้ ProCoder เนี่ยสามารถจะ export เป็น VOB ได้ในตัวเลยนะครับแต่ผมจะลองไหนๆก็ คุยแล้วก็เดี๋ยวจะลองเปิดให้ชมเลยนะครับ นะครับผมขออนุญาตปิดนะครับในที่นี้ผมจะลองเปิด ProCoder 3 ให้ดูนะครับ รอสักครู่นะครับโอเคครับผมจะ add ไฟล์เมื่อสักครู่นี้เข้าไปเห็นไหมฮะ ผมจะ add ไฟล์เมื่อสักครู่นี้เข้าไปเดี๋ยวผมลากให้ดูใหม่ กดปุ่ม add ก็ได้นะครับผม add แล้วก็เลือกไฟล์เมื่อสักครู่นี้ที่แปลงไว้ผมลากลงไปเลยก็ได้นะครับ ลากไปแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นได้ไฟล์ที่ add เข้ามาในโปรแกรมนะครับต่อมาก็จะเป็น target ไฟล์ฮะเราก็เลือก add นะฮะเลือก DVD นะครับ เลือก DVD เลือก DVD ปุ๊บด้านขวามือเห็นไหมฮะก็จะมีให้เราเลือกว่าMPEG 2 DVD PAL วงเล็บ VOB นะครับพอเลือกตรงนี้เนี่ยมันก็จะแจ้งรายละเอียดนะครับของโปรเจกต์นี้ขึ้นมานะครับให้เรารู้ว่าขนาดของวิดีโอเราเท่านี้นะครับ frame rate per sec เท่านี้นะครับ มีขนาด ที่เมกะบิตเท่าไหร่ระบบอะไรนะครับพอเลือกปุ๊บก็โอเคไปเลยนะครับเราก็เลือกที่เก็บ นะครับ เลือกที่เก็บ สมมติว่าผมเลือกไว้ใน โฟลเดอร์เดิมนะครับในทดสอบนะครับผมกำลังจะแปลงเป็นไฟล์ DVD ทดสอบนะครับผมก็ตั้งชื่อว่าไฟล์ DVD ทดสอบครับ ขึ้นมานะครับ ส่วนคราวนี้เนี่ย มาดูตรงนี้นิดนึงนะครับวิดีโอ bitrate นะครับ ในที่นี้อยากให้ละเอียดสูงเนี่ยเราตั้งเป็น master ก็ได้ครับถ้าความละเอียดเราไม่เกิน1ชั่วโมงนะครับถ้าความละเอียดเราไม่เกิน1ชั่วโมงเราก็พอเราเลือกแค่นี้ปุ๊บนี่ผมแนะนำแบบเร็วๆนะครับคราวหลังผมจะมาแนะนำแบบละเอียดนิดนึงนะครับแต่ผมสาธิตให้รู้ว่าเราจะมาแปลงเป็น VOB ใช้ซอฟต์แวร์ตัวไหนอะไรหรือมันต้องไปทำยังไงนะครับ ตอนนี้เราก็มาเลือกเป็น convert นะครับ แล้วก็สั่ง convert ปุ๊บ นะฮะ มันก็จะแปลง ไปเลย ความเร็วในการแปลง convert เนี่ยช้าเร็วอยู่ที่สเปคเครื่อง อยู่ที่สเปคเครื่องด้วยนะครับช้าเร็วอยู่ที่สเปคเครื่องเราด้วยนะครับถ้าบางคนสเปครุ่นเก่าๆหน่อยอย่างเงี้ยอาจจะช้า มากหน่อยนะครับบางทีถ้าสมมติความยาวเรา10นาทีใช่ไหมฮะอาจจะกลายเป็นถ้าใครยังใช้เป็น Pentium 4 3.0 อย่างเงี้ยมีแรมสัก2กิกเนี่ยอาจจะแปลงช้ากว่าเดิมไปประมาณอีกเท่า2เท่าเลยนะครับแต่ตอนนี้ที่ผมเครื่องที่ผมใช้อยู่เนี่ยค่อนข้างจะสเปคค่อนข้างจะสูงครับแรม8กิกใช้ CPU Core i5 นะครับแล้วก็ใช้ Windows 7 64 บิต นะครับ โอเคนะครับผมแปลงแล้วได้ยังไงนะครับลองมาดูนะครับนะฮะโฟลเดอร์ที่ผมสร้างไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นอย่างนี้นะครับเห็นไหมฮะมันจะเป็นกระเป๋าที่เป็น สำเร็จแล้วให้เราสามารถไป write แล้วไป write ใน Delo write ได้เลยโดยไม่ต้องผ่านการแปลงอีกนะครับผมจะลอง test preview ให้ดูนะครับ
หนึ่งสองเดินกลับมา
แล้วก็ยังคงคุณภาพของมันอยู่ ดีเลยทีเดียวนะครับ โอเค นะครับ เป็นไงฮะโปรแกรมตัวที่ผมแนะนำวันนี้นะครับ มันชื่อ Movavi Video Converter หรือเปล่า อันนี้ก็ลองไปออกเสียงกันดูนะครับ แต่ก็คือเป็นซอฟต์แวร์ที่ตัวหนึ่งที่น่าสนใจ แล้วก็ให้รายละเอียดของการใช้งานได้ครบถ้วนมากเลยนะครับ ครบถ้วนมากอย่าลืมนะครับ ไม่กี่ขั้นตอนครับ แค่ 3-4 ขั้นตอน add ไฟล์เข้ามาก่อนนะครับ แล้วก็มาจะเลือกmark in mark out ก็ได้นะครับ ตามเวลาที่เราต้องการ แล้วก็มาเลือก format ไฟล์ที่จะ export ออกไป แล้วก็เลือกที่เก็บนะครับ แล้วก็แปลงเลย แค่นี้ก็ได้แล้วครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไงวันนี้ผมก็ขอจบการ แนะนำทิปเทคนิคนะครับ ในการจะแปลงนามสกุลไฟล์ .mts เป็น format ต่างๆ เป็น DVD หรือ format อื่นๆ อีกเยอะแยะเลยนะครับ ลองดูเพียบเลยนะครับ ในโปรแกรมตัวนี้นะครับ วันนี้ผมDiGi DvReview นะครับ .net ก็ขอจบการแนะนำ trick วันนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แต่อีกไม่กี่วันหรือในช่วงถึงพานี้ผมยังมีเวลาเยอะแยะที่สามารถจะแนะนำทิปเทคนิคอีกเยอะแยะมากเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เพื่อนๆยังไงก็ลองติดตาม ชมแล้วกัน และต้องขออภัยนะครับ ที่ก่อนหน้านี้อาจจะไม่ค่อยอัปเดตอะไรเพราะว่างานที่ออฟฟิศยุ่งมากนะครับ ไม่มีเวลาที่อัปเดต แต่ก็อย่าลืมนะครับ แนะนำสนใจสินค้าอะไรที่เป็นใหม่ๆในการผลิตงาน production video นะครับ ก็ DvReview ตอบโจทย์เพื่อนๆได้แน่นอนครับ ขอบคุณมากเลยครับผม